สวัสดีครับมาพบกับผมในรายการไอแฟนเพจอันนี้ก็จะมารีวิว เลโก้เพิ่มมาใหม่ นะ ซื้อมาใหม่3ตัวครับ ก็ โอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันสองตัวนี้หลบก่อนปีดถอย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 นี่ ที่เพิ่มเข้ามาคือบลู ชาลีใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันชาลี แล้วก็ ตัวพ่นพิษ โอเคเราเริ่มมาจากตัวพ่นพิษก่อนเลยนะ อะไรเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราก็เปิด ตัวพิษออกมาเลยอุ้ยเย็นเย็นเย็น <coughs> โอเค หมุนออกมา นะนี่คือตัวพิษนะครับ โอเคตัวต่อไปอุ้ยอย่าละ หัวไม่มี อึ๊บ เข้าไป นี่เราก็จะได้แล้ว อันนี้ได้หมุนแขนได้นะ โอเค ต่อไปเป็นชาลี แกะออกมาเลยนะครับแกะมาเลยนะครับ ก็แถมมา โอเคอุ้ย นี่คือตัวที่เพิ่มมาใหม่นะ ขาไม่ว่างคงนะ โอเค ชาลีนะครับชาลีนะ ก็เหมือนกันเลยนะอาปากได้นะครับ นี่เหมือนกันเหมือนกัน ต่อไปเป็น พระเอก เลยนะบลูนะ โอ้ปิวปิวบลูปิวนะบลูปิว นี่บลูนะ สวยงามนะครับบลู บลูนะ หลักได้นะครับ คอหูลอยได้หมดเหมือนกัน นี่แหละคือพวกที่เพิ่มมาใหม่ แค่นี้ ก็ถ้าเราอันนี้มานะอันนี้ก็ เอ็กโคใช่ไหมเอ็กโคชารีบลู แต่เดลต้าไม่เห็นก็เลย ไอ้นี่มาแทนนะ คือเอาหน้ามันลงมาหน่อยสูงเกินไป เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะ ในครั้งนี้ ถ้า นี่นะ แต่ในครั้งนี้มันมีแค่มาใหม่แค่สามตัวนะ มีมาใหม่แค่สามตัวแล้วก็เลยเอาพวกนี้ออก มีมาใหม่แค่นี้ นะ เป็นไง โอเค เป็นไง สวยนะ อันนี้คือตัวเก่า แต่มีมาใหม่แค่นี้ อันนี้ก็ไอ้พูดผิด UO4 ใช่ แต่ถ้าเขาเล่นเมื่อกี้เขาเรียกว่าดิวโดนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็แรปเตอร์เวโลซีแรปเตอร์2ตัวบลูแล้วก็ชาลีโอเค โอเคนะก็เป็นไงสำหรับการรีวิว เลโก้ จูราสสิกเวิลด์นะแต่เพิ่มมาใหม่แค่3ตัวคือชาลีแล้วก็อะไรก็ว่าไปนะโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะบ๊ายบาย